จังหวัดเพชรบูรณ์วันที่ 14 มกราคม 67 เวลา 10:30 น.นายสมศักดิ์ เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรีให้เกียรติเป็นประธานพิธีเปิดงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีปีใหม่ม้งประจำปี 2567 โดยมีนายชนกมากพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ พลตำรวจตรีสารนัยคงเมืองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาราษฎรบนพื้นที่สูงจังหวัดเพชรบูรณ์ สสบุญชัยกิติธาราทรัพย์ นายทวีศักดิ์อนักพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม สจสุภวัฒน์คุ้มทองมาก สจอัครินทร์ภูอินอ้อย สจทวีชัยพรสุพรรณวงศ์ หัวหน้าส่วนราชการอำเภอหล่มเก่า นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังบาน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหินฮาว และประชาชนเข้าร่วมพิธี โดยมีนายเสกสรรกลิ่นภูลนายอำเภอหล่มเก่ากล่าวต้อนรับ และนายสุขเสริญบัวอินนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังบานกล่าวรายงาน ณ บ้านทับเบิก ตำบลวังบาน อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ ข้อมูลข่าวคันฉัตรเพียรวิจัยธรณีประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ ทวัชศรีทับทิมศูนย์ข่าวสื่อรัฐทีวีจังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน